อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP เจ็ดแปดเก้า Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดูดวงเด่น ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีวอกหรือปีลิงอยากจะรู้ว่าในเดือนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่องใดบ้างเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ คนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีวอกหรือปีลิงดาวประจำตัวที่ผมเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้มันมีโอกาสที่ทำให้คุณจะต้องมีเรื่องของการเดินทางไกลกระทันหันจะไปพบใครบางคนพบเพื่อนพบพี่พบญาติหรือพบบุคคลสำคัญเชื่อมั่นว่าการไปพบในครั้งนี้อาจจะมีในเรื่องของการเจรจาอาจจะมีในเรื่องของเม็ดเงินรายได้หรือสิ่งที่มันจะเป็นบวกสำหรับตัวของเราเชื่อมั่นว่าการเดินทางไปเจรจาหรือไปพบในครั้งนี้อาจจะเป็นประโยชน์หรือเป็นบวกสำหรับตัวของเราแน่นอนจึงถือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะอยู่ไม่นิ่งคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางไปนู่นไปนี่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือบุคคลสำคัญสำคัญใดๆก็แล้วแต่เหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะมีโอกาสที่เดินทางไปแล้วไปคุยแล้วไปเจรจาแล้วโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับหากไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานตอนนี้ก็ต้องเรียนให้ฟังว่าคนที่เกิดในปีวอกงานคุณอาจจะเยอะงานเข้ามาหลายช่องทางเหมือนกันอันไหนที่มีรายได้เข้ามามีช่องทางในการที่จะเพิ่มพูนรายได้ผมอยากจะให้คุณรับมันไว้นะครับการทำงานไม่ใช่สิ่งที่จะต้องทำให้ชีวิตของเราต้องหมดไปแต่การทำงานอาจจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่าตำแหน่งงานเนี่ยตอนนี้มันมาตกในเรื่องของการเงินตอนนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเล็กใหญ่เอาหมดเล็กใหญ่รับหมดผมมั่นใจว่า งานของคุณก็จะดีอย่างต่อเนื่องแน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำทำงานกินเงินเดือน หรือแม้กระทั่งทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพส่วนตัวก็แล้วแต่งานของคุณตอนนี้ยังก่อให้เกิดในเรื่องของผลลัพธ์คือเม็ดเงินหรือรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้ในทุกเดือน ผมมั่นใจว่าบางทีพอเข้าสู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้แล้วบางทีเม็ดเงินที่คุณทำงานอยู่อาจจะมีมากขึ้นกว่าในปัจจุบันนี้อย่างแน่นอน ฉะนั้นมั่นใจได้ว่า สิ่งที่คุณทำในตอนนี้มัน มีโอกาสที่เราจะได้ไม่มากก็น้อย ก็จะได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินอย่างที่ผมบอกว่าในเมื่องานมันก่อให้เกิดผลลัพธ์ในเรื่องของการเงิน แล้วการเงินเวลาได้มาเป็นอย่างไร ก็ต้องเอาไป ช่วยเหลือครอบครัวเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของภาระต่างๆ ก็ถือว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณยังพอหมุนได้ยังพอหาได้ หรือยังพอที่จะหักลบกบหนี้แล้วเนี่ยยังพอที่จะผ่านไปได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่อย่าคิดว่ามันจะต้องเหลือเลย เอาแค่พอมันผ่านไปได้ ผมว่าในชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เพอร์เฟกต์ที่สุดในการที่คุณบริหารการเงินแล้วให้สามารถไปรอดในทุกๆเดือน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมในภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองในตอนนี้นะครับเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของเอ่อดวงความรักกันดูบ้าง ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักผมโฟกัสไว้ที่คนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว กลุ่มนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าปัญหาความรักของคุณไม่น่าจะมีอะไรให้ขุ่นข้องหมองใจ มันเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะกังวลใจ แต่ในความเป็นจริง หากคุณมีคู่ครองคู่ชีวิต หรือแต่งงานแต่งการใช้ชีวิตกันมาในระดับหนึ่งแล้ว จนมีลูกมีเต้าเติบโตขึ้น คู่ชีวิตของคุณตอนนี้บางทีเขาอาจจะมาช่วยเหลือในเรื่องของภารกิจ ในเรื่องของงาน ในเรื่องธุรกิจ หรือในเรื่องของอาชีพของคุณ ไม่ว่าจะเข้ามาช่วยเหลือในด้านใด มันเป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณอย่างแน่นอน ก็ถือว่าในเมื่อเข้ามาช่วยเหลือแล้ว ความสัมพันธ์ ความผูกพัน ความใกล้ชิด หรือทัศนคติมันก็ยังเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องบวกที่ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้มี เรื่องรุนแรงหรือเรื่องเอ่อที่จะทำให้เกิดความรู้สึกเอ่อเป็นเหตุทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดเรื่องเกิดปัญหาเกิดการแตกหักหรือหย่าร้าง ซึ่งผมมองว่าในภาวะตอนนี้ดวงดาวที่โคจรอาจจะยังไม่ได้มี ในเรื่องของตรงนี้เกิดขึ้นเพียงแค่ห่วงในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเวลาที่อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันไม่ค่อยได้เจอกันแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณต้องจบลงผมมั่นใจว่าจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งของเรามากกว่าด้วยนะครับอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเป้าหมายของคนโสดหากคุณยังโสดหรือกำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงภาวะตอนนี้ก็ยังเป็นไปได้อย่างสม่ำเสมอหรือเสมอต้นเสมอปลายความสัมพันธ์ของคุณก็ยังมีเอ่อเรื่องดีๆเกิดขึ้นการสร้างสตอรี่ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นบวกสำหรับตัวคุณผมว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องทำอะไรร่วมกันเช่นอาจจะทำธุรกิจร่วมกันก็ได้หรืออาจจะซื้อบ้านร่วมกันซื้อรถร่วมกันอันนี้อาจจะเป็นความตั้งใจระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณโฟกัสการทำอะไรด้วยกันพร้อมกันนะครับมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกผูกพันและก็เกิดความรู้สึกยั่งยืนฉะนั้นปัญหาเรื่องของความระแวงการผิดใจกัน มันมีบ้างแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นจนไม่ได้สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้จะต้องล้มจะต้องแตกจะต้องขัดกันตอนนี้ปัญหาของคุณยังไม่มีอย่างแน่นอนก็ขอให้พยายามเปิดใจพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเป็นบวกเอาไว้นะครับและในอนาคตข้างหน้าความสัมพันธ์ของคุณตรงนี้อาจจะงอกงามงอกเงยจนทำให้คุณกับคู่ชีวิตของคุณที่คุณเปิดใจมาเนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกันในโอกาสข้างหน้าก็มีความเป็นไปได้นะครับ สิ่งที่ พูดครั้งต่อไปก็คือเรื่องของโชคลาภถ้ามองถึงในเรื่องของโชคลาภสำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีวอกก็ยังพอเห็นอยู่เพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของโชคลาภและการเงินเนี่ยมันยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีการที่อยู่ในเรือนชะตาที่ดีก็ยังสามารถที่จะหาเงินมาได้จะได้จากลูกค้าจะได้จาก การขายทรัพย์บางคนอาจจะมีบ้านมีที่มีคอนโดแล้วอยากจะขายในช่วงนี้เพื่อจะเอาเงินมาใช้จ่ายก็สามารถที่จะขายได้ในช่วงนี้โอกาสที่จะขายได้ได้เงินมาหมุนได้เอาไปใช้จ่ายในเรื่องของหนี้สินต่างๆนั่นคือสิ่งที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มั่นใจว่าก็พอจะมีโอกาสที่จะได้มาแต่ถ้าจะให้ดีฝากคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องเพื่อนร่วมงานหรือแฟนหรือคู่ชีวิตลองให้เขาเหล่านั้นซื้อแทนเราหรือหยิบให้เราบางทีเราอาจจะต้องได้ดวงของคนรอบข้างเสริมดวงชะตาของเราให้เรามีโชคมีลาภและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของเญาติผู้ใหญ่โอกาสที่ญาติผู้ใหญ่จะมีเคราะห์จะมีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือจะต้องเกิดอุบัติเหตุหาหมอเข้าโรงพยาบาลมีโอกาสเกิดขึ้นได้หากครอบครัวใดมีคนแก่คนเฒ่าหรือมีพ่อแม่อยู่นะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงนะครับหากมีอุบัติเหตุมีเคราะห์มีปัญหาสุขภาพถ้าเรารู้เราก็สามารถที่จะส่งท่านไปถึงมือหมอเพื่อจะทำการรักษาได้ทันท่วงทีปัญหาที่มันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตก็จะหมดไปนะครับและสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องกังวลใจตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นปัญหาเรื่องบริวารหรือลูกน้องอาจจะมีลูกน้องทำงานให้เกิดความเสียหายหรือลูกน้องทิ้งงานลาออกไปกระทันหันอาจจะทำให้งานสะดุดก็ต้องหาลูกน้องหาคนที่จะต้องสแตนบายเพื่อจะให้งานของเราเดินหน้าต่อไปได้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องเรื่องนี้ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีวอกนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาดูดวงกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องในระดับมืออาชีพนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ